ค่ำวันนี้พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับทรงเปิดนิทรรศการและกิจกรรมราชภักดิ์ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินที่กองทัพบกจัดขึ้นนะครับตามพระราชดำริของพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เพื่อหารายได้สมทบทุนจัดสร้างอุทยานราชภักดิ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ในวันงานพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจะทรงจักรยานนำนักปั่นออกจากวนอุทยานชะอำผ่านวังไกลกังวล หัวหินไปยังอุทยานราชภักดิ์ระยะทางรวมทั้งสิ้น สามสิบสามจุดแปด กิโลเมตรนะครับส่วนการปั่นเพื่อการแข่งขันใช้เส้นทางจากมณฑลทหารบกที่ สิบห้า สิ้นสุดที่อุทยานราชภักดิ์ ระยะทาง เก้าสิบสองจุดเก้า กิโลเมตรนะครับผู้ชนะจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาครับส่วนผู้สนใจร่วมแข่งขันได้ถึงวันที่ สิบ กันยายนนี้นะครับโดยหลังการแข่งขันจะมีกิจกรรมปลูกต้นไม้ให้แผ่นดินและคอนเสิร์ตแทนคุณแผ่นดินบริเวณชายหาดหัวหินครับ